คนเดียวเป็นที่ระบายตอนอารมณ์เปรี้ยวเธอจะแลเลี้ยวก็ตอนเธอไม่มีใคร
เป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นอะไรที่ดูไร้ค่าตอนที่เธอนึกอยากมาหานั่นเป็นเวลาที่ตลาดวายเกือบจะเช้าครึ่งคนราตรีเวลานี้ถึงจะมีความหมายเป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นของหาง่ายของเธอเสมอ เป็นคนสุดท้ายที่ไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะคิด ว่าฉันเป็นคนของเธอเจ็บปวดทุกครั้ง ทุกครั้งเสมอ ได้รักกับเธอ ก็ตอนนาทีสุดท้าย เป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นอะไรที่ดูไร้ค่า ตอนที่เธอนึกอยากมาหานั่นเป็นเวลาที่ตลาดวายเกือบจะเช้าครึ่งคนราตรีเวลานี้ถึงจะมีความหมายเป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นของหาง่ายของเธอเสมอ เป็นคนสุดท้ายที่ไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะคิด ว่าฉันเป็นคนของเธอเจ็บปวดทุกครั้ง ทุกครั้งเสมอ ได้รักกับเธอ ก็ตอนนาที สุดท้าย อยากเป็นแค่คนธรรมดา ที่มีค่า ไม่อยากเป็นนางฟ้า นาที สุดท้าย เป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นอะไรที่ดูไไร้ค่า ตอนที่เธอนึกอยากมาหานั้นเป็นเวลาที่ตลาดวายเกือบจะเช้าครึ่งของราตรีเวลานี้ถึงจะมีความหมายเป็นนางฟ้านาทีสุดท้ายเป็นของหาง่ายของเธอ เสมอ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับช่วงของเมาส์มอยข่าวค่ะ
เมาส์มอยข่าวอ่าวันนี้ครับเมาส์มอยข่าววันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวแรกสำหรับตอนนี้คุณฝนศิรารัตน์นั่นเองนะฮะจับก็ของเพลงนะฮะ
อ่ะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
บินลาดินนะฮะรวมไปถึงเพลงเกาะหน่อยนะฮะ
อ่ะฮะ จ้ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเพลงคือไม่มีน้ำตานะฮะหลังจากห่างหายนะจากวงการเพลงนะฮะ
อืม
ไม่ได้ออกซิงเกิลเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมานานพอสมควรนะฮะ
สักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะ
ถูกต้องครับหลายๆคนถามว่าเฮ้ยเจ้าตัวหายไปไหนเจ้าตัวออกมาบอกว่าตอนนี้คือทำธุรกิจขายตรงนะฮะซึ่งกำลังไปได้ดีเลยนะฮะแต่ว่า
อืม ค่ะ อ๋ อ ใช่นะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ดาราศิลปินหลายคนเนี่ยนะคะหันไปจับกัน
อืม ครับ ถูกต้องฮะแต่ว่าล่าสุดกลับมาครับกำลังจะมี
อืม ค่ะ
ผลงานในวงการใหม่แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มีเพลงนะจ๊ะ
อ่า เป็นอะไรคะ
เออเป็นละครนะฮะสัญญาเมื่อสายัน
อ่า ฮะ อ่าเรียกว่าเป็นเรื่องแรกของเธอเลยทีเดียวนะคะ
อืม ถูกต้องนะฮะจากช่อง
อืม
ที เอช วี หรือว่าไทยทีวีนั่นเองนะครับแล้วก็นำแสดงกับนักร้องลูกทุ่งหลายคนมากๆไม่ว่าเป็นคุณชัยยามิตรชัย
ค่ะ อืม จ้า
คุณหลิวอาราดานะฮะแล้วก็คุณสุชาดาด้วยรับรองว่าอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับสัญญาเมื่อสายันช่อง
ค่ะ
ที เอช วี นะส่วนผลงานเพลงคุณฝนศิรารัตน์เนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวขอให้ธุรกิจขายตรงเขาเนี่ย
อืม อืม มันอยู่ตัวก่อน
อยู่ตัวก่อนรับรองว่าเพลงได้ฟังเพลงใหม่แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้คงเป็นละครสัญญาเมื่อสายันนะครับ
อืม เอาเป็นว่าง่ายๆแล้วกันเนาะใครคิดถึงนะคะก็สามารถติดตามละครสัญญาเมื่อสายันกันได้เขาบอกว่า
ครับ อืม
ละครเรื่องนี้เป็นการนำกลับมาทำใหม่นะคะในช่องของดิจิตอลทีวีแล้วก็เป็นการนะคะเขาบอกรวบรวมเอานะศิลปินลูกทุ่งหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เอชายามิชัย
ครับ ครับ โอ้โหคิดดู อ่ะหลิวอาราดาโอ้โห
น้องหลิวอารยาของเรานะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีนะดาวตลกนะคะมาร่วมตบท้ายให้ละครเรื่องนี้ดูตลกเฮฮาแล้วก็พิธีกรฝีปากกล้าก็อีกหลายๆคนที่มาร่วมกันด้วย
เออ ครับ อ่ะรอดูติดตามกันได้ทางช่อง
อ่ะ
ที เอช วี สัญญาเมื่อสายันครับ
อ่ะปิดไปนะจ๊ะมาอีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับข่าวข่าวของพี่ตุ้มจ่านกร้องของเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่านะฟิตซ้อมเต็มที่ค่ะเพื่อที่จะออกสเต็ปเอาใจสำหรับแฟนเพลงของเขานะแล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มสีสันใหม่นะคะกับ
อ่ะโหคนนี้อืม
เอ็ม วี ตัวใหม่ของเขาล่าสุดด้วยเขาบอกว่า
ครับ
หลังจากที่ค่ายเพลงลูกทุ่งชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ในสังกัดนะคะของพี่ตุ้มจ่านกร้องนะคะก็ได้ส่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะที่ชื่อเพลงว่ามารักกันนะ
อืม อืม
นะคะให้แฟนเพลงที่รอคอยนะคะผลงานใหม่ของพี่ตุ้มเนี่ยนะได้หายคิดถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยไปทางคลื่นวิทยุแล้วด้วยนะคะทาง
ครับ ครับ
YouTube ก็เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดนะคะเขาบอกว่าพี่ตุ้มของเราเนี่ยกำลังขมักเขม้นค่ะ
อืม อืม
ฟิตซ้อมร่างกายนะคะเพื่อจะซ้อมท่าเต้นให้สนุกสนานเข้ากับเพลงนี้เอาใจแฟนๆของเขา
อ๋อ ถูกต้อง
ปกติถ้านึกถึงพี่ตุ้มจ่านกร้องเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นเขาเต้น
นั่นน่ะสิคือตอนแรกพอออกบอกว่ามีเพลงใหม่มารักกันนะ
ค่ะ จ้ะ
มารักกันตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
เออ
คุณตุ้มจ่านกร้องจะออกมาแนวเต้นเต้นหรอ
เออ
จะพลิกแนวหรือว่าพลิก character หรอ
อันนี้ไงนี่ไงนี่จะเป็นครั้งแรกนะที่แฟนๆของพี่ตุ้มจ่านกร้องนะคะจะได้เห็นพี่ตุ้มของเราในการออกสเต็ปนะคะเขาบอกส่วนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะก็เร็วนี้นะคะจะเริ่มการถ่ายทำแล้วนั่นเองค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่านะพี่ตุ้มของเราเนี่ยเรียกว่าเต็มที่มากซ้อมตั้งแต่ยังไม่ถ่ายคิวถ่ายนะเรียกว่าเอาเหงื่อออกมาเต็มที่นะแล้วก็ช่วงนี้เขาบอกว่าให้ครูตีนะนักร้องหนุ่มเนี่ยนะคะพักเบรกเลยชวนพี่ตุ้มของเราเนี่ยมาพูดคุยนะพี่ตุ้มก็ฝากบอกแบบนี้นะคะว่านะคะถือเป็นการเรียนเต้นนะคะออกกำลังกายอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ
ของพี่ตุ้มเองนะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ตุ้มเนี่ยจริงจังมากๆเลยนะ
ครับ
มีครูตีช่วยสอนเบื้องต้นนะการเต้นนะแล้วก็มีความตั้งใจนะโดยที่ผู้ใหญ่ใจดีอย่างค่ายชวนเนี่ยนะคะก็ให้โอกาสแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่ตุ้มบอกว่าใครๆหลายคนที่คิดถึงเขาเนี่ยเร็วๆนี้เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน
อืม และที่ การกลับมานะกับลุคใหม่นะครับกับเพลงแนวใหม่เออมารักกันนะดูสิว่าจะมารักแบบไหนนะครับและที่สำคัญคือเสียงเนี่ยเพราะอยู่แล้วแต่คราวนี้มีสเต็ป
ค่ะ ค่ะ มารักกันนะ เออ ค่ะ สเต็ปออกมา
มีสเต็ปตามออกมาด้วยนะครับ
จะอ้อนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันเร็วนี้แน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับนะอ่ะมากันอีกหนึ่งคนสำหรับคุณนุจรีศรีราชานะก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนานนะฮะล่าสุดกำลังจะกลับมา
ค่ะ
มีซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหลายๆคนถามว่า
ค่ะ
เอ็ม วี จะมีหรือยังหกนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ถ่ายทำกันไปหลายเพลงเหมือนกันแล้วนะอย่างเช่นเพลงภรรยาต้องมีคนเดียวนะครับรวมถึง
อ่า
ไหวไหมพี่นะฮะซึ่งก็บอกว่าสองเพลงนี้นะฮะแต่งโดยศิลปินแห่งชาตินักเขียนเพลงเทวดานะครับอาจารย์ชลธีทานทอง
ไหวไหมพี่ไหวไหมอ่า ตกใจนักเขียนเพลงเทวดานึกว่าเทวดาลงมาเขียนให้
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับถ้าพูดถึงอาจารย์ชลธีทานทองถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเขียนที่แบบว่าโอ้โห
เออ เออ บรมครูดีกว่า
เทพนะฮะคนนี้นี่แต่งเพลงใครดังทุกเพลงจริงๆเดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกัน
ใช่ ดังทุกเพลง ค่ะ
ผลงานเพลงใหม่ของคุณนุจรีศรีราชาภรรยาต้องมีคนเดียวกับไหวไหมเพ
อ่ะฮะ ไหวไหมเพ่ไหวไหมเอาถามแบบกวนๆนะไหวไหมเพ่
ถูกต้องครับเดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกันนะครับ
อ่ะฮะ ใช่ค่ะเอามาอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะสำหรับสาวสองพัดสอนออนพิมพาค่ะกับซิงเกิลใหม่ที่พร้อมจะเปิดตัวแล้วนะคะกับเพลงหักดิบหัวใจ
ครับ เอาสิเพลงนี้ที่ถือว่าน่าจะเป็นเนื้อหา
อ่ะ ค่ะ
เนี่ยแบบว่าบางทีแล้วแอบรักใครหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายเฮ้ยหักดิบตัวเองดีกว่าอืม
ประมาณนั้น ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นซิงเกิลชุดนี้ได้รวบรวมหลากหลายสไตล์นะคะสำหรับแฟนๆของสาวสองพัดสอนเนี่ยได้ฟังกันนะคะสำหรับลูกทุ่งแล้วก็หมอลำเขาบอกชุดนี้มีทั้งหมดด้วยกันสี่เพลงค่ะเพลงแรกนะคือหักดิบหัวใจเป็นเพลงที่หาทางออกให้กับคนนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่อยากจะตัดขาดจากคนหลายใจ
นี่ไง
นี่ไง
คือหลายๆคนรู้ว่าความรักบางทีแล้วเราก็ยังเป็นตัวเลือกของเขาซึ่งหลายๆคนว่าเฮ้ยทำไมไม่เลิกล่ะทำไมไม่ออกมาล่ะ
อืม อ่าฮะ ทำไมไม่เออก็รักอ่ะ
คือถ้าคน ถ้าคนไม่เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจนะมัน
ไม่รู้เรื่องนะไม่เข้าใจลองดูนะลองอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วจะรู้
มันรัก เฮ้ยไม่ดีดิรักเด็ก
ไม่ถ้ามีโอกาสได้ลองเนี่ยแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยพยายามแล้วพยายามแล้วเออ
<laughs> ถ้ามีโอกาสได้ลองอ๋อถ้ามีโอกาสได้ลอง
ถ้ามีโอกาสได้ลองแต่อย่าลองดีที่สุด
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
นะจ๊ะอ่ะแล้วก็เพลงที่สองค่ะสำหรับนะคะคิดถึงคนเคยหลอกนะคะจากปลายปากกาของอาจารย์นะคะธนาทิพย์ค่ะเพลงที่สามในอัลบั้มนี้กับสิได้บ่อเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ค่ะจากบทประพันธ์ของผู้เฒ่าสำน้อยนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือจี๊ดเลยแนวลูกทุ่งมันๆงานเพลงดีๆจากอาจารย์พรมุนีต่อวันทองค่ะและที่สำคัญเขาบอกว่างานนี้นะคะมิวสิกวิดีโอเพลงหักดิบหัวใจเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับ อืมโอ้โห อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก็ได้นะสุรศักดิ์ป้องสองนะคะเขาเรียกว่ามาคนคนคอยดูแลแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยสามารถนะที่จะฟังทั้งสี่เพลงโดยเพลงหักดิบหัวใจเนี่ยได้แล้วนะจ๊ะที่สถานีวิทยุทั่วประเทศเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ส่วนมิวสิกวิดีโอนี้ก็อย่างที่บอกไปเร็วนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะหรือใครอยากจะดูนะความเคลื่อนไหวของสาวสองพักสอนนะคะก็สามารถติดตามกันได้ค่ะที่
อืม อืม ครับ
ดับเบิลยู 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 นะคะ G อะไร จี เมมเบอร์ ดอทคอมเออ
อืม ครับ นะฮะก็เดี๋ยวรอดูติดตามคุณสองพัดสอนแล้วกันหักดิบหัวใจชื่อว่าเพลงนี้
แม่ ค่ะ ชอบอ่ะ
น่าจะโดนใจนะฮะของใครหลายๆคนนะครับ
ใช่ ดูซะเผื่อจะได้เป็นแนวทางว่าเฮ้ยจะทำอย่างไรที่จะเอาคนเร็วๆเนี่ยออกจากใจเรา
อืม โอ้โหเอางั้นเลย
เอาแบบนี้เลย
ดูดูว่าดูค่อนข้างโหดมากนะฮะเออนะฮะอ่ะใครที่ยังทำใจไม่ได้ก็หักดิบซะ
เอ อนะเอามา หักดิบซะ
ทนไปเรื่อยๆมันไม่ดี
แล้วบอกว่าไอ้หักดิบนี่มันเหมือนหักหักอะไรหรือเปล่า
หักดิบประมาณนั้นหักดิบนะฮะก็คือถ้ามันหักห้ามใจไม่ได้ก็หักดิบซะถึงว่าอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ก็
อ่ะ หักดิบไปเลย เออ
สบายในอนาคตนะครับจะได้ไม่ต้องทรมานทนไปยาวๆแบบนี้อ่ะมากันอีกหนึ่งคนดีกว่าสำหรับคุณโจนัสแอนเดอร์สันนะฮะการกลับมาของคุณโจนัสแอนเดอร์สันนะครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งฝรั่งหัวใจไทยนั่นเองนะฮะกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่ากวางขาวอยู่กลางเขาเออ
ถูกต้องค่ะ ใช่เนอะ อืม กวางขาวอยู่กลางเขา
อยู่กลางเขานะฮะเขาบอกว่า
อุ้ยเก่งมาก
ตอนแรกนึกว่ากวางเหลียวเอ้ยไม่ใช่กวาง
กวางเขา
<laughs> นะเขาบอกว่าเพลงนี้ครับพี่โจนัสครับมีโอกาสนะฮะได้ร่วมงานกับทีมงานแอปบ้านะฮะเป็นการรวมตัวของนักแต่งเพลงอิสระนะฮะเขาบอกว่าโดยไอเดียไอเดียเพลงนี้หลายคนงงว่าเฮ้ยกวางขาวอยู่กลางเขาเออ
ค่ะ เออ มันคืออะไร
มันคืออะไรวะ
มันมีความหมายว่าอย่างไร
คือเอาพูดถึงแนวดนตรีก่อนแนวดนตรีเนี่ยจะออกมาเป็นแนวลูกทุ่งนะครับที่มีส่วนผสมนะของดนตรีคาวบอยตะวันตกเอ
ค่ะ อืมอืมอืม
อนะฮะ แล้วก็เป็นการเพิ่มสีสันนะให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย
ค่ะ
ให้มีความน่าสนใจ
เออ
นั่นเองนะครับแล้วก็มันมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะมากยิ่งขึ้นส่วนเนื้อหา
ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเล่าเรื่องราวนะครับของหนุ่มฝรั่งนะฮะที่มาอยู่
ค่ะ ที่มาอยู่เมืองไทย
ถูกต้องนะฮะ
แล้วก็ทำให้หลงรักประเทศไทยแล้วก็อยากจะเชิญชวนว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดเปรียบตัวเองเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นกวาง
ประมาณนั้น อืม ประมาณนั้นเออ เออ
แล้วเมืองไทยเนี่ยเป็นขุนเขาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในขุนเขาที่เต็มไปด้วยเรียกว่าธัญญาเขาเรียกว่าอาหารที่สมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยเปรีย่บเทียบดีมากนะเพราะว่าเมืองไทยเราติดอันดับว่าเป็นประเทศที่มีอาหารการกินที่สมบูรณ์มากที่สุดของโลก
ประมาณนั้น ใช อืม เออแต่เขาบอกว่านอกจากที่จะหลงรักเมืองไทยแล้ว
สาวๆนี่ประเด็นสุดเลยพี่โจนัสก็จะบอกว่าชอบมากบอกว่า
สำ <laughs> นี่ไง สำคัญตรงนี้ <laughs>
ไปชาติไหนก็แล้วแต่นะไม่เหมือนชาติไทยจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ได้ชมว่าตัวเองเนี่ยมาอาศัยเมืองไทยอยู่นะแต่ชมเพราะว่าครั้งแรกที่เขามาเมืองไทยก่อนที่เขาตัดสินใจอยู่เคยสัมภาษณ์ที่จะบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยนะคะรอยยิ้มเนี่ยสวยแล้วก็สดใสมีแต่ความจริงใจให้กับเขา
เออ อ๋อ ครับ เออนะฮะ
ไม่เหมือนกับคนอื่นที่แบบว่ายิ้มแล้วแบบ
ประมาณนั้น
เอ๊ะมันดูไม่แบบไม่สดใสอ่ะ
เออคือหลังจาก